สำหรับคนปีมะแมนั้นในตำราได้กล่าวไว้ว่าคนปีมะแมมุ่งมั่นมีความก้าวหน้าถึงแม้บางครั้งอาจดูเฉื่อยชาแต่ความขยันอดทนทำให้ได้ดีและปีที่เสริมดวงกันจะแต่งงานกันจะทำธุรกิจร่วมกันจะเป็นหุ้นส่วนกันกับปีที่เสริมดวงกันก็คือ หนึ่ง คนปีเถาะปีกระต่ายอยู่ด้วยกันช่วยเสริมความคิด สอง คนปีมะเมียปีม้าอยู่ด้วยกันแล้วร่ำรวยและสามปีกุนปีหมูอยู่กันเพื่อเสริมการเงินส่วนปีต้องห้ามที่ตำราว่าชงกันก็คือคนปีฉลูเป็นวัวกระทิงที่ไม่ถูกกับแพะมักขัดแย้งกันส่วนปีอื่นๆนอกเหนือไปจากนี้ล้วนเป็นปีที่ไม่มีความโดดเด่นเมื่อมาคู่กันเราจึงไม่ได้กล่าวถึงด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคนและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม